นะครับ ก็จะขาวขึ้นนะครับ ลดกลิ่นนะครับผม แล้วก็ตุ่มหนังไก่ก็จะ เล็กลงนะครับผมไม่ค่อยเป็น เม็ดใหญ่นะครับผมหนังไก่นะครับ มันก็จะเนียนเนียนนะครับผม <laughs> อันนี้ ของ แม่ ตรีชฎานะครับผม เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ แล้วก็มีพี่ยุ้ยจิรนันท์นะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์หลักนะครับผม ตอนนี้ก็ เปิดตัวกันไปแล้วนะครับผม เปิดตัวกันไปแล้วเมื่อต้นเดือนนี้นะครับผม ยังไงใครอยากลองใช้ก็มาอุดหนุนได้นะครับผม bye bye ครับผม ไอเทมใหม่มาแล้วนะครับ ใครสนใจลองได้นะครับผม